ครับ สวัสดีครับ มาจากทาง LHFund นะครับ ก็ผมธนกิจชื่นพงษ์ธรรมนะครับ เป็นนักกลยุทธ์การลงทุนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกท่านหนึ่งนะครับคุณ คุณจิติพงศ์นะครับ ก็จะมาพูดถึงกองทุนอีกกองทุนหนึ่งนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะ เริ่มเนี่ยก็ ก่อนที่จะเข้าถึงอีกกองทุนหนึ่งเนี่ย ก็วันนี้มาสองกองนะครับ ก็จะเป็นตัว LHGEQRMF นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น LHPROPA-ASSF นะครับ ก็เป็นกองทุนหุ้นทั่วโลกนะครับ กับกองทุนที่เป็น REIT ในเอเชียนะครับ ก็เริ่มจากตัวกองทุนหุ้นโลกก่อนแล้วกันนะครับ ก็หยิบมาเป็น LHGEQRMF นะครับ ซึ่งตัวกองทุนนี้เนี่ยก็จะ พูดง่ายๆก็คือเน้นการกระจายการลงทุนทั่วโลกนะครับ เป็น Active Management ก็คือเลือกหุ้นเป็นรายตัวนะครับ โดยวิธีการ bottom up ก็คือเข้าไปลงทุนในเลือกหุ้นเป็นรายตัวนะครับ แล้วก็กระจายการลงทุนทั่วโลกนะครับ ทั้ง อเมริกายุโรปรวมถึงตลาดเกิดใหม่อย่างเอเชียด้วยนะครับ ซึ่ง ลักษณะการลงทุนเองเนี่ยก็เป็นการลงทุนที่เน้นการเติบโตของตัวบริษัทนะครับ แล้วก็แน่นอนว่ากองทุนนี้เนี่ยก็เป็นกองทุนชั้นนำระดับโลกนะครับ การันตีด้วย Morningstar ห้า ดาวนะครับ ซึ่งอยากให้โฟกัสตรงนี้นะครับว่าในเรื่องของการคัดเลือกกองทุนคัดเลือกหุ้นของกองทุนเนี่ยจุดเด่นเลยเนี่ยตัว จี อี คิว ของเราเนี่ยเข้าไปลงทุนผ่านกองทุนต่างประเทศที่ชื่อว่า T. Rowe Price Fund Global Focus Growth นะครับ ตัว T. Rowe เองเนี่ยก็มีนโยบายการลงทุนสำหรับการคัดเลือกหุ้นเนี่ยสาม ธีมสาม สาม สามสิ่งหลักๆสำคัญสำคัญนะครับ ข้อแรกเลยเนี่ย เป็นการดูในเรื่องของปัจจัยพื้นฐานของหุ้นนะครับ ว่าตัวหุ้นที่เลือกมาเนี่ยต้องมีปัจจัยพื้นฐานที่ดีนะครับ แล้วก็ ข้อสองเลยเนี่ยก็คือมีการ ติดตามการเติบโตของหุ้นนะครับ ซึ่งเขาเคลมเลยว่าหุ้นที่เลือกมาเนี่ยต้องมีการเติบโตถึง ในช่วงระยะเวลา สิบสองถึงยี่สิบสี่ เดือนข้างหน้านะครับ พูดง่ายๆก็คือหุ้นที่เขาเข้าไปลงทุนเนี่ยต้องมีการเติบโตในช่วง สิบสองถึงยี่สิบสี่ เดือนข้างหน้า พูดง่ายๆก็คือเข้าไปซื้อแล้วหุ้นต้องขึ้นนะครับ แล้วก็ข้อที่สามเนี่ยก็คือมองในเรื่องของการเปรียบเทียบความเสี่ยงกับอัตราการเติบโตของตัวหุ้นในระดับที่เหมาะสมนะครับ มีการใช้ อี เอส จี หรือว่าตัว เอ่อ sustainable เนี่ยเข้ามาเป็นเกณฑ์ในการพิจารณาเลือกหุ้นด้วยนะครับ ก็จะถือว่า ตัวกองทุนนี้เนี่ยแน่นอนว่านอกจากเรื่อง growth ของตัวหุ้นหรือตัวบริษัทแล้วเนี่ย ถ้าลองมาดูหน้านี้นะครับก็จะเห็นได้ว่ากระจายการลงทุนในหลากหลายประเทศทั่วโลกนะครับทั้งอเมริกาอันดับสองเป็นญี่ปุ่นแล้วก็จีนนะครับก็จะเห็นได้ว่าไม่ใช่กระจุกตัวอยู่ในอเมริกาแต่ ประเทศเดียวครับทีนี้ ถ้ามาดูในเรื่องของ sector เองก็จะเห็นว่า sector เองก็กระจายตัวเช่นกันตัวอุตสาหกรรมเนี่ยอันดับหนึ่งเนี่ย ลงทุนในตัวเทคโนโลยีนะครับสัดส่วนประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับถือว่าไม่ได้สูงจนเกินไปนะครับ ทีนี้ถ้ามาดูในตัวหุ้นทางด้านซ้ายมือนะครับอันดับห้าอันดับแรกเนี่ยก็จะเป็นหุ้นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับอย่าง Amazon Facebook หรือว่า Apple นะครับแต่จะเห็นได้ว่าสัดส่วนที่ลงทุนเนี่ย ลงทุนอยู่แค่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับซึ่ง หุ้นเนี่ยเขาจะลงทุนได้เนี่ย ในสัดส่วนที่แต่ละตัวเนี่ยไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายความว่าที่ผมพูดเนี่ยกำลังจะหมายความว่ากองทุนนี้เนี่ยนอกจากกระจายการลงทุนในหลากหลายประเทศแล้วในตัวอุตสาหกรรมเองก็กระจายการลงทุนเช่นกันและไม่เพียงเท่านั้นนะครับตัวบริษัทเองก็ไม่ได้ กระจุกตัวอยู่ในบริษัทใดบริษัทหนึ่งนะครับเรียกได้ว่ากระจายการลงทุนในหุ้นหลายๆตัวเช่นกันนะครับมันก็เป็นข้อดีในเรื่องของความผันผวนที่จะไม่ผันผวนในระยะยาวนะครับสุดท้ายในเรื่องของผลการดำเนินงานนะครับเก่งไม่เก่งเนี่ยก็พิสูจน์กันด้วยผลการดำเนินงานย้อนหลังนะครับก็จะเห็นได้ว่าตัวผลการดำเนินงานของกองทุน T R O Global Focus Growth เนี่ยเมื่อเทียบกับ เอ็ม เอส ซี ไอ World หรือว่าดัชนีหุ้นโลกโดยรวมเนี่ยทำผลตอบแทน ชนะตัวดัชนีหุ้นโดยรวมเกือบทุกช่วงเวลานะครับทั้งสามเดือน ระยะยาวหน่อยหนึ่งปีสามปีห้าปีก็ชนะทุกช่วงเวลานะครับเรียกได้ว่า กองทุนนี้เนี่ยนอกจาก จะลดความผันผวนในเรื่องของกระจายการลงทุนแล้วเนี่ยผลการดำเนินงานเนี่ยก็ยังโดดเด่นอยู่นะครับเหมาะสำหรับการลงทุนใน อาร์ เอ็ม เอฟ หรือว่าถือยาวหรือว่า เน้นการเติบโตของพอร์ตก็ถือว่าเหมาะสมสำหรับการ สำหรับการลงทุนในกองนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นกองแรกนะครับสำหรับ LHGEQRMF นะครับลงทุนในหุ้นทั่วโลกนะครับถัดมาจะเป็นอีกกองทุนหนึ่งนะครับเป็นกองทุนที่อยู่ในเอเชียนะครับเป็น REIT Asia นะครับเดี๋ยวจะให้คุณจิติพงศ์มามามาเล่านะครับ
ครับสวัสดีครับจิติพงศ์นะครับเป็น Fund Manager นะครับก็ในส่วนของวันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องว่าข้อดีนะฮะในการลงทุนใน REIT ของเอเชียผ่านทางกองทุน LHPROPA-ASSF ของเรานะฮะ เรื่องแรกนะครับ REIT เอเชียเนี่ยยังให้ผลตอบแทนที่ในรูปของเงินปันผล Dividend Yield นะฮะในระดับสูงโดยเฉพาะเมื่อเราเปรียบเทียบกับการลงทุนในอื่นๆเช่นดอกเบี้ยหรือว่าพันธบัตรรัฐบาลหรือว่าตลาดตราสารหนี้นะในปัจจุบันซึ่งให้ดอกเบี้ยหรือผลตอบแทนในต่ำซึ่ง REIT ในเอเชียปัจจุบันก็ยังให้ dividend ในระดับเรียกว่า สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งซึ่งแกลบส่วนต่างตรงนี้ถือว่ามากและยังน่าสนใจอยู่นะฮะทีนี้ point ที่สองครับ ข้อดีอีกข้อหนึ่งคือ diversification ครับเอ่อ REIT ของเอเชียนะฮะเมื่อเปรียบเทียบกับตลาดอาจจะหุ้นไทยหรือว่าหุ้นทั่วโลกนะฮะมี correlation ที่ต่ำแปลว่ามันมีความสัมพันธ์ระหว่าง ผลตอบแทนของ REIT ตัวนี้นะฮะกับผลตอบแทนของหุ้นอื่นๆเนี่ย ไม่มากเพียงแค่ถ้าอยู่ในกรอบเนี่ยประมาณ ศูนย์จุดสี่ ถึง ศูนย์จุดเจ็ด เท่านั้นเอง แปลว่าการที่เรามี REIT เป็นส่วนหนึ่งของพอร์ตนะครับจะทำให้พอร์ตมา diversify มากขึ้น ผลตอบแทนเนี่ยเรียกเรียกว่าก็จะสม่ำเสมอขึ้นในในภาพรวมของพอร์ตนะฮะแล้วก็มีกระแสเงินสดสม่ำเสมอด้วยนะครับ ทีนี้กองทุนของเราลงทุนในอะไรครับ LH Prop A นะฮะลงทุนหลักๆอยู่ใน REIT ของประเทศฝั่งเอเชียแปซิฟิกนะฮะก็คือมีสิงคโปร์ มีไทยแลนด์นะครับสองประเทศที่เป็น benchmark แล้วก็เราของเราก็มีเพิ่มเติมด้วย REIT ของประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ออสเตรเลียและฮ่องกงด้วย แต่ฮ่องกงอาจจะยังไม่มีการลงทุนในในปัจจุบันนะฮะ ก็ถ้ามาดูในภาพขวาล่างนะจะเห็นว่ากองทุนของเรานะฮะปัจจุบันลงทุนอยู่ในตลาดสิงคโปร์เนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งของพอร์ตคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือก็ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็นในประเทศไทยของเราเองนะฮะหลังจากนั้นก็ก็อาจจะมีญี่ปุ่นแล้วก็ออสเตรเลียอีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ออสเตรเลียประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์นะครับทีนี้มาดูที่กราฟทางซ้ายล่างนะก็จะเห็นว่านอกจากการกระจายในในหลายประเทศของฝั่งเอเชียแล้วเนี่ย ของกองทุนเราเนี่ยก็มีการกระจายตัวในรายอุตสาหกรรมเช่นเดียวกัน ซึ่งอุตสาหกรรมที่มีปัจจุบันมีการลงทุนมากที่สุดนะฮะก็จะเป็นกลุ่ม industrial นะฮะก็คืออาจจะเป็นโรงงาน นอกจากนี้ก็ยังมีคลังกระจายสินค้า ศูนย์กระจายสินค้าโลจิสติกพวก warehouse ต่างๆด้วยนะฮะซึ่งซึ่งก็เราก็จะเห็นว่า e-commerce ก็เติบโตในในช่วงนี้นะ ข้อดีอีกเรื่องหนึ่งของของการลงทุนใน LH Prop A ของเรานะฮะคือผู้จัดการกองทุนแล้วก็แล้วก็ process การลงทุนของเราเนี่ยมีการ work แบบ bottom up นะครับแล้วก็แล้วก็ใช้ conviction ใช้ใช้ ใช้ใช้การทำ research แล้วก็เลือกลงทุนในตัวที่เรามั่นใจนะครับ ก็ LH Prop A นะฮะมีให้เลือกสอง สองแบบนะสำหรับท่านที่ชอบปันผลเนี่ยก็มีทั้งคลาสที่เป็น dividend class D นะฮะก็ประวัติจ่ายปันผลก็สม่ำเสมอ หรือถ้าท่านใดที่บอกว่าไม่อยากได้ปันผลอยากได้เงินเนี่ยเอ่อ accumulate สะสมมูลค่าไปเรื่อยๆนะฮะเราก็มีคลาส A ซึ่งเป็นคลาสสะสมมูลค่า accumulate ให้ให้เลือกด้วยครับผมก็ก็เพราะฉะนั้น LH Prop A เนี่ยก็จะเหมาะในการเป็นส่วนหนึ่งของพอร์ตนะฮะกระจายการลงทุนแล้วก็ให้ income สม่ำเสมอครับก็เหมาะกับการลงทุนระยะยาวครับผมก็วันนี้ ต้องต่อกลับให้คุณธนกิจนะครับ
ได้ครับ ก็สรุปก็คือวันนี้หยิบมาเป็น สอง กองนะครับ กองแรกก็จะเป็น LHGEQRMF นะครับ กระจายการลงทุนในหุ้นทั่วโลกนะครับ เน้นการเติบโตของหุ้นรายบริษัทเป็นหลักนะครับ แล้วก็มีผลการดำเนินงานเติบโตในระยะยาวนะครับ กองที่ หนึ่ง อีกกองทุนหนึ่งนี่ที่หยิบมาก็จะเป็น LH Prop ASSF นะครับ กองทุนนี้เนี่ยก็จะกระจายการลงทุนใน REIT เอเชียนะครับ ทั่วเอเชีย ซึ่งผ่านการพิจารณาจากผู้จัดการ ผู้จัดการกองทุนที่เข้าไปเลือกลงทุนในบริษัทรายตัวนะครับ แล้วก็มีการให้ yield ของเอเชียเนี่ยหรือว่าให้ dividend yield เนี่ยที่อยู่ในระดับดีอยู่นะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ย correlation หรือว่าผลตอบแทนกับตลาดหุ้นเนี่ยก็ ไม่ได้สอดคล้องกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่เหมาะสำหรับการติดพอร์ตไว้เพื่อกระจายการลงทุนในยามที่หุ้นอาจจะมีความผันผวนนะครับ REIT ก็ยังเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ดีอยู่ครับครับวันนี้ก็หยิบมาสองกองเท่านี้นะครับก็ สำหรับทาง แอล เอช Fund ก็วันนี้ขอบคุณมากนะครับฝากสองกองนี้ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ